ยิ่งกว่ารายการทีวี สามร้อยหกสิบ องศาพยากรณ์อีกค่ะ เพราะที่กองถ่ายละครดอกส้มสีทองที่กำลังเป็น Talk of the Town อยู่ตอนนี้ มีคลื่นความร้อนแผ่ขยายวงกว้างมาก เมื่อนางเอก Chompoo Araya เจอฉากหนักตลอดทั้งวัน หน้าตึงมาเหวี่ยงน้ำใส่พระเอกอันวิทยาที่เผลอหลับ เพราะกลัวจริงจนเข้าหูเต็มๆ ต่อเนื่องด้วยการลุยใส่นางร้ายหุ่นกินกันไม่ลงอย่างไออภิสดา ซึ่งสองสาวเพื่อนซี้นอกจอแสดงได้ฮอลลีวูดกันมากๆ จนคนกลางอย่างหนุ่มหล่อโป๊บธนวัฒน์ขนลุก ก่อนที่ทีมงาน broadcast จะเพิ่มความระอุให้กองถ่ายดอกส้มสีทองมากขึ้น ด้วยการนอกบทให้สาวเซ็กซี่ไออภิสดา ตาโตกว่าการเข้าฉากบู๊ด้วยการ birthday วันเกิดวันนี้ พร้อมพรดีๆจากพี่ๆเพื่อนๆทั้งกองค่ะ
นางเลยอะ
ก็เป็นฉากใช้กำลังฉากเดียวของเรื่องนี้เออ
ของเออเพราะปกติเราไม่มีตบตีกันเนาะ
ใช่ปกติเราก็จะแบบว่าเชือดเฉือนกันด้วยคำพูดอะไรอย่างเงี้ยมาก
ก็เนี่ยเพิ่งเพิ่งเจอเขาครั้งแรกก็แบบโอ้โหเห็นฝีมือในการแสดงแล้วแบบพลังเยอะทั้งคู่เลยก็ผมผมรู้สึกตามไปด้วยกับ กับฉากที่เล่นเมื่อกี้เลย
feedback ดีมากค่ะ ก็วันแรกเลยก็พอออกไปทำงานก็คนก็เรียกแต่เลยาเลยาอะไรเงี้ย คนทั้งโทรมาส่ง message มา บี บี มา Facebook เอ่อ WhatsApp Twitter <laughs> ทุกอย่างมาทุกทางเลยค่ะ ก็ feedback ดีมากค่ะ แล้วก็เอ่อเมื่อวานไปไปงานแต่งพี่มอสมาอะไรเงี้ยค่ะก็มีก็มีแต่คนพูดถึงว่าก็เลยาเลยาละครสนุกมากอะไรเงี้ยค่ะ คุณไอซ์ล่ะคะ
โอ้ฉันชอบสีปากเธอมาก
บางอย่างก็แบรนด์เนมบางอย่างก็ตีน้ำจะชอบเอาไปขึ้น
เออบางอย่างก็แบรนด์เนมบางอย่างก็แพลตินัม
status
เออคนจะชอบไปขึ้น status
ก็ happy birthday คุณไอซ์ขอ
ค่ะ
ใช่ ขอมีความสุขมาก ๆ แล้วก็ขอให้สวย ๆ แบบนี้ตลอดไป